Test เครื่องเชื่อมไฟฟ้าครับผม อินเวอร์เตอร์ หกพัน วัตต์นะครับ สามพันทับหกพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับผม ไฟอยู่ที่ สี่สิบเก้า โวลต์นะครับ ไฟแบต เก้า สี่สิบแปด ครับผม อันนี้ใช้แบต Deep Gel นะครับ สี่ลูกนะครับ Deep Gel ร้อยแอมป์ครับ สี่ลูกนะครับ สี่สิบแปด โวลต์ครับผม ตัวนี้ใช้กับเครื่องเชื่อมไฟฟ้านะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ได้ชาร์จนะครับ ไม่ได้ชาร์จ ใช้แบตเพียวๆเลย ครับ นี่ครับ นี่ครับ ทำกระท่อมนะครับผม นี่ครับ ได้ทั้งหลังเลยนะครับ แบตก็ไม่ลดมากครับผม ตอนเปิดเครื่องก็อยู่ที่ ห้าสิบ โวลต์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบเก้า ก็ถือว่าไม่เยอะมาก ครับ นี่ครับ เชื่อมนะครับ เชื่อมเหล็กกัมมันไนต์ครับผม มาดูการกินกระแสของ เครื่องเชื่อมนะครับว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวรอช่างเชื่อมครับ นี่ครับ ประมาณสาม ประมาณสัก สามสิบสี่สิบนะครับผม สูงสุดก็ประมาณสี่สิบครับ ครับ สี่สิบหกนะครับ สูงสุด ไม่ได้กินต่อเนื่องนะครับผม เราไม่ได้ลากยาวนะครับ ป้องกันอินเวอร์เตอร์ร้อนด้วยนะครับ เชื่อมแบบแต้มนะครับผม แต้มไปเรื่อย อ่า นี่ครับผม ใช้ได้นะครับ แบตเท่าไหร่นะ เอ่อ เท่าไหร่ครับผม สี่สิบเก้านะครับ อืม ถ้าจะให้ดีจะเชื่อมทั้งวันครับผมก็ มี charger อ่า เอ็ม พี พี ที สักหนึ่งตัวแผงโซล่าเซลล์สามแผงนะครับผม ช่วยลดภาระแบตนะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งวันครับผม เชื่อมทั้งวันนะครับ เชื่อมกลางวันเป็นหลักครับผม ใช้ได้ครับ สนใจนะครับ ติดต่อนครโซล่าเซลล์ครับผม อยากได้ไปเชื่อมทำไร่ทำสวนทำเถียงนานะครับ ทำได้ครับ ครับ สวัสดีครับ